เครื่องบินโดยสารผลิตจากแคนาดาตกใน nepal วันที่ 24 กรกฎาคม 2567 สื่อต่างประเทศหลายแห่ง รายงานสอดคล้องกันว่า สำนักงานการบินพลเรือน nepal แถลงว่าเครื่องบินโดยสารสายการบินภายในประเทศ โซเยแอร์ไลน์ รุ่นบอมบาเดีย CRJ 200 ขนาด 50 ที่นั่ง ประสบอุบัติเหตุหลังเครื่องขึ้นบินได้ไม่นาน ก็เลี้ยวขวาและตกลงมาทางตะวันออกของสนามบินและเกิดไฟไหม้ ที่สนามบินนานาชาติตรีภูวัน เมืองหลวงกาฐมาณฑุ nepal มีผู้เสียชีวิต 18 ราย แยกเป็นลูกเรือ 1 รายและผู้โดยสาร 17 ราย เป็นชาว nepal แทบทั้งหมดและมีชาวเยเมน 1 ราย มีเพียงนักบินรายเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิต อาการไม่รุนแรงกำลังรักษาตัวในโรงพยาบาล สนามบินนี้ตั้งอยู่พื้นที่ล้อมรอบด้วยภูเขาเกือบทุกด้าน nepal มีรันเวย์ยากที่สุดในโลกในการลงจอด หลายแห่งขนาบข้างด้วยยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะ สภาพอากาศสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดสภาพการบินที่อันตราย สนามบินแห่งนี้ถือเป็นสนามบินปรับเซียน เครื่องบินขนาดใหญ่จะต้องผ่านช่องเปิดบนภูเขาจึงลงจอดได้ ย้อนไปปี 2535 เครื่องบินโดยสารการบินไทย ประสบอุบัติเหตุตกใกล้สนามบินนี้มีผู้เสียชีวิต 113 ราย และปีนั้นสายการบินปากีสถานตกสนามบินนี้ มีผู้เสียชีวิต 167 ราย ปี 2561 สายการบินบังกลาเทศ ตกที่สนามบินนี้ มีผู้เสียชีวิต 49 ราย บาดเจ็บกว่า 21 ราย ปี 2566 เยติแอร์ไลน์ตกขณะลงจอดที่เมืองโปคระ มีผู้เสียชีวิต 72 ราย ล่าสุดเครื่องบินที่ตกคราวนี้ คือรุ่นบอมบาเดีย CRJ 200 เดิมชื่อแคนาเดีย CRJ 200 เป็นเครื่องบินเจ็ตผลิตโดยบอมบาเดียแอโรสเปซของแคนาดา เริ่มต้นปี 2534 ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟน GEC F34 จำนวน 2 ตัว ติดตั้งอยู่ที่ลำตัวด้านหลัง มีลูกค้ารายแรกคือสายการบินลุฟแทนซ่าเยอรมนี ต่อมาสิ้นสุดสายการผลิตในปี 2549 แต่ยังมีเครื่องบินอีกหลายลำที่ยังคงให้บริการอยู่ ปี 2550 บริษัทมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีของญี่ปุ่น เข้าเทคโอเวอร์ซื้อต่อกิจการ ประเมินว่าช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา อุตสาหกรรมการบินของ nepal เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยขนส่งสินค้าและผู้โดยสารระหว่างพื้นที่เข้าถึงยาก รวมถึงนักเดินป่าและนักปีนเขาทั้งในและต่างประเทศ แต่ตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา nepal มีประวัติความปลอดภัยด้านการบินที่ไม่ค่อยดีนัก มีเครื่องบินเบาและเฮลิคอปเตอร์ตกหลายครั้ง สาเหตุส่วนใหญ่มาจากการฝึกอบรม และการดูแลรักษาที่ไม่เพียงพอและสภาพทางภูมิศาสตร์ เครื่องบินรุ่นนี้เก่ามาก ผู้ผลิตแคนาดาเลิกผลิตรุ่นนี้ไปแล้ว และขายกิจการต่อให้บริษัทญี่ปุ่นบริการต่อ โดยปกติเครื่องบินโดยสารที่ใช้งานมาเกิน 25 ปี ควรปลดระวาง เพราะมีความเสี่ยงสูงมาก หากเจอสนามบินปรับเซียนนั่นเอง โปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป